ส่วนใหญ่น้ำจะรั่ว มันจะรั่วแล้วก็ไหลตรงนี้นี่ครับ ไหลไปตามฉากเลยครับผม ตู้ทึบมือสองนะครับสำหรับจุดเล็กๆที่ไม่ควรมองข้ามนะครับผมนะครับส่วนใหญ่น้ำจะรั่ว มันจะรั่วแล้วก็ไหลตรงนี้นี่ครับ ไหลไปตามฉากเลยครับผม มาดูเลย นี่ครับ นี่ครับแค่นี้ครับ นี่ครับ แค่จุดนี้เปิดแค่นั้นเลยครับน้ำเข้าเลยนะครับ ไม่เหลือแน่นอนนะฮะ จุดตรงบานพับนะครับผมแค่ซิลิโคนตรงบานพับนี้เปิดก็คือน้ำรั่วได้ทันทีนะครับน้ำเข้าข้างในได้ทันที นะครับมันจะไหล นี่ครับมันจะไหลมาเลยไหลตามร่องลงมาเลยครับ บางทีลูกค้าถามว่าติดตั้งไม่ดีหรือเปล่านะครับไม่ใช่นะครับติดตั้งเราติดตั้งให้มาตรฐานอยู่แล้วแต่ว่าบางทีตู้มือสองมา เราไม่รู้ว่ารั่วจุดไหนบ้างนะครับแต่ว่าจุดไม่ควรมองข้ามนะครับผมอีกจุดหนึ่งก็คือจุดนี้เลย นี่นะครับ นี่เลย ครับไม่ควรมองข้ามเด็ดขาดนะครับรู้กันแล้วก็กลับไปดูตู้ของท่านด่วนนะครับ ให้สังเกตดูจุดนี้นะครับผมถ้าเจอรอยแตกแบบนี้ให้รีบหาซิลิโคนอุดได้เลยนะครับผม ครับ ที่วิดีโอนี้เป็นสาระไม่มากก็น้อยนะครับฝากกดติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมร้านสิริรุ่งเจริญการช่างนะครับยินดีให้บริการทุกท่านครับ